รถแนววินเทจไฟท้ายแบบ Full LED ค่ะ ที่น่าใช้และใช่ที่สุดบอกได้เลยค่ะว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมอมเมียมและเต็นท์ไนท์คาร์เต็นท์รถยนต์มือสองที่มีคุณภาพ นึกถึงรถนึกถึงเราค่ะ วันนี้เรามาเอาใจสาวกรถเล็กขวัญใจมหาชน จะเป็นคันไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ลุย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
ถ้าพูดถึงรถ Mini Cooper ทุกคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วถึงเอกลักษณ์ของรถแนววินเทจและที่อยู่ข้างๆโมเมมตรงนี้นะคะนั่นคือ Mini Cooper S รุ่น F55 ปี 2015 ค่ะ ซึ่งเป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตูรุ่นแรกของแบรนด์ Mini Cooper โดยมีพื้นฐานมาจาก Mini Hatch 3 ประตูรุ่น F56 ด้วยแนวคิดที่ต้องการให้รถยนต์มินิมีความอเนกประสงค์ขึ้น เพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารแถวหลัง โดยที่ยังไม่ละทิ้ง character ของแบรนด์ Mini Cooper ค่ะ โดยรุ่นนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมนะคะ เพิ่มเติมคือจาก 3 ประตูเป็น 5 ประตู เพิ่มขนาดตัวถังให้ใหญ่ขึ้นและฐานล้อให้กว้างขึ้น ส่งผลให้พื้นที่ภายในห้องโดยสารมีความกว้างขวางขึ้นและสบายมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากตัวกระจังหน้ากันก่อนเลย สังเกตว่าตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นรูปทรงเดิมเหมือนกับรุ่นก่อนๆ ส่วนไฟหน้าเป็นไฟวงกลมแบบน่ารักน่ารักตามสไตล์ Mini Cooper ค่ะ ไฟหน้าของรุ่นนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไบซีนอนมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ล้อมด้วยกรอบโครเมียมเพื่อเพิ่มความสวยงามและความคมให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขุมพลังใต้ฝากระโปรงหน้านี้กันค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ได้รับการพัฒนามาจาก BMW Group โดยขุมพลังของมินิรุ่นใหม่นี้ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Twin Power Turbo ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,000 ซีซี 4 สูบ ให้กำลังสูงสุดที่ 192 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ Steptronic 7 สปีดค่ะ แต่สำหรับใครที่คิดว่าเครื่องแรงขนาดนี้จะกินน้ำมันหรือเปล่า แต่บอกได้เลยค่ะว่าไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่านอกจากมินิเขาจะเพิ่มพละกำลังให้กับเครื่องยนต์แล้ว เขายังเพิ่มอัตราการประหยัดพลังงานมากขึ้นด้วยค่ะ รวมไปถึงการลดการปล่อยปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปอีกนะคะ เรียกได้ว่านอกจากการขับขี่ที่สนุกสนานมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ยัง save เงินในกระเป๋าอีกด้วยค่ะ และล้อที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 18 ค่ะ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะ ทุกคนจะสังเกตว่ามีความคล้ายคลึงกับ Mini Cooper Hatch 3 ประตูรุ่น F56 ค่อนข้างมากนะคะ แต่สิ่งที่ต่างกันออกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือประตูของผู้โดยสารแถวหลังค่ะ เรามาดูไฟท้ายกันบ้างนะคะ จะสังเกตว่ารุ่นนี้เนี่ยจะต่างกับ Mini Cooper รุ่นอื่นๆนะ ที่เป็นไฟ เล็กๆ กลมๆ น่ารักน่ารักนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ Full LED ค่ะ ที่ทำให้มีความสว่างขึ้นเห็นได้ชัดขึ้น ส่วนตำแหน่งของท่อก็ตามสไตล์ของ Mini Cooper เลยนะคะ ก็คืออยู่บริเวณกึ่งกลางของตัวรถ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ ตามมาเลย พอเปิดประตูเข้ามาข้างในสิ่งที่เปลี่ยนไปมากอย่างหนึ่งเลยของ New Mini นะคะก็คือหน้าจอแสดงผลและแผงหน้าปัดบริเวณหลังพวงมาลัยค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มินิตัดสินใจไม่ใช้หน้าปัดบอกความเร็วตรงกึ่งกลางของตัวรถ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของมินิมาตั้งแต่รุ่นคลาสสิก แต่ย้ายมาอยู่ที่หน้าปัดหลังพวงมาลัยตรงนี้แทนค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับหน้าจอแสดงผลที่อยู่กึ่งกลางของตัวรถนะคะ ได้ปรับให้เป็นหน้าจอสีขนาด 8.8 นิ้ว ที่มีไฮไลท์เด็ดเป็นวงแหวนไฟ LED โดยรอบ โดยที่วงแหวนไฟเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีรอบหน้าปัดตามสถานะของรถยนต์ในขณะนั้นๆค่ะเช่นถ้าหากว่าเราเลือกโหมดของการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือแม้แต่ตอนที่ผู้ขับขี่เนี่ยต้องการปรับแอร์สีของบริเวณรอบวงแหวนก็จะเปลี่ยนไปตามสีของอุณหภูมิที่เราปรับค่ะนอกจากนี้นะคะ ตอนที่เราต้องการปรับความดังของวิทยุสีของวงแหวนก็จะถูกเปลี่ยนไปตามเสียงที่เราปรับเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจอีกด้วยนะคะ เรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้วยอานิสงส์ของรถที่กว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ย่อมมีพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้นค่ะ ส่งผลให้ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็มีความกว้างขึ้นนะคะทำให้มีพื้นที่ในการวางขาได้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้เบาะหลังก็สามารถพับเก็บได้ 2 ส่วนนะคะ แบบ 60-40 ทะลุกับช่องเก็บสัมภาระที่กระโปรงหลังทำให้เพิ่มความจุในการใส่ของแล้วก็เก็บสัมภาระได้มากขึ้นด้วยค่ะ และสิ่งสุดท้ายท้ายสุดที่ต่างมากที่สุดอีกจุดหนึ่งเลยก็คือ นอกจากประตูทั้ง 2 บานที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ประตูทั้ง 4 บานเนี่ยก็ยังมีกรอบขึ้นมาด้วยนะคะ จะสังเกตว่ากรอบเนี่ยค่อนข้างหนามากนะคะ บางคนอาจจะคิดว่ามันสูญเสียความเป็นสปอร์ตไป แต่จะบอกว่ามันก็มีข้อดีนะ เพราะว่ามันจะสามารถกันเสียงจากภายนอกได้ดีกว่าค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหา Mini Cooper รุ่นที่น่าใช้ และใช่ที่สุดบอกได้เลยค่ะว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก เพราะเราขายเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้น แต่บอกก่อนว่าไมล์คันนี้เยอะนิดนึงนะคะ ไมล์ 150,000 กิโล แต่ว่าภายนอกภายในดูสวยมาก แถมเป็นรถที่เจ้าของใช้เองค่ะ เรียกได้ว่านอกจากได้รถที่สวยถูกใจแล้วยังได้ความสบายใจกลับไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้โมเมียมและเป็นไนท์คาร์ต้องขอลาไปก่อนนะคะอาทิตย์หน้าเรามีคอนเทนต์อะไรดีๆ จะมารีวิวฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
We'll go through the wastelands, through the highways, and